ลิซ่า Blackpink ทำลายสถิติด้วยยอดพรีออเดอร์ทะลุ เจ็ดแสน จากอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก ตามรายงานของ วาย จี Entertainment นะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดพรีออเดอร์อัลบั้มชุดแรกของสาวลิซ่า Blackpink นะคะ มียอดทะลุ เจ็ดแสน ก๊อปปี้ ใช้เวลาเพียง สี่ วันเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เริ่มขายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สิ่งนี้ค่ะทำให้สาวลิซ่า Blackpink ได้ทำลายสถิติยอดพรีออเดอร์สูงสุดสำหรับศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop สำหรับสถิติยอดขายสัปดาห์แรกนะคะของศิลปินหญิงเดี่ยว ในขณะเดียวกันค่ะซิงเกิลอัลบั้มแรกของ LALISA นะคะจะถูกปล่อยออกมาเป็น ซี ดี เป็น kit และ Limited Edition แอล พี ซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาเที่ยงคืนตามเวลา อี เอส ที ผ่านแพลตฟอร์มเพลงต่างๆทั่วโลกค่ะ และเรื่องนี้ค่ะลิซ่า Blackpink นะคะได้ปล่อยทีเซอร์ตัวที่สองสำหรับอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกนะคะมีชื่อว่า LALISA ลิซ่าค่ะได้ปล่อยโปสเตอร์และทีเซอร์ไปแล้วค่ะและล่าสุดทีเซอร์ตัวที่สองมาแล้วค่ะสำหรับลุคการแต่งตัวที่ปล่อยออกมาแต่ละคอนเซปต์นั้นนะคะก็คือไม่ธรรมดาแปลกใหม่มีเอกลักษณ์ค่ะมีสไตล์ที่ล้ำลึกซึ่งก็เผยให้เห็นเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของสาวลิซ่าได้อย่างชัดเจนทั้งลายผ้านะคะชุดต่างๆแต่ละเซตที่ปล่อยออกมานั้นก็คือไม่ซ้ำกันเลยค่ะมีความเท่มีความแนวหลายลุคที่ปล่อยออกมานั้นนะคะก็คือน่าค้นหาเป็นอย่างมากค่ะสำหรับซิงเกิลอัลบั้ม LALISA นะคะจะปล่อยออกมาในวันที่ สิบ กันยายนเวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้เวลาบ้านเราก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้าประเทศไทยนะคะ สุดท้ายค่ะชาวเน็ตต่างคอมเมนต์ชื่นชอบความสวยของจีซูพี่ใหญ่แห่ง Blackpink เป็นอย่างมากค่ะหลังจากที่เธอนั้นได้อัพรูปภาพใน ไอ จี ของเธอค่ะในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะจีซู Blackpink เนี่ยค่ะได้อัพรูปภาพหลายภาพบน Instagram กับแคปชั่นที่ว่า Black Hair White Heart ซึ่งเป็นภาพของเธอเนี่ยค่ะในชุดเดรสสีดำและผมสีดำนั่นเองค่ะชาวเน็ตและแฟนๆนะคะเห็นภาพนี้แล้วต่างก็แสดงความคิดเห็นกันว่าว้าวฉันพูดไม่ออกเลยกับความสวยของเธอบางก็กล่าวว่าเธอมีเสน่ห์มากๆเธอสวยขึ้นมากๆเลยค่ะและรูปภาพนี้เธอสวยมากจริงๆโพสต์นี้นะคะยอดไลค์แต่อยู่ที่ ห้าล้านห้าแสน ไลค์นะคะในเวลาอันรวดเร็วยอดคอมเมนต์ก็คือ แปดหมื่น กว่าคอมเมนต์นั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ